สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hello Denmark อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ชินนี่และนกเราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่ร้านหน้าร้าน District Tonkin นะคะ ร้านอาหารเวียดนามแบบชิคๆสไตล์คน Copenhagen เขากินกันนะคะ
ดิฉันเรียก District Token มาตลอด เดี๋ยวเราไปดูว่ามันหมายถึงอะไรดีกว่าในร้านนะ
อ่า
จริงๆแล้ววันนี้เราก็จะมารายการ Hello Denmark เนี่ยเป็นรายการที่พาไปชมที่ที่กินที่เที่ยว
ใช่
ในเดนมาร์กเนาะส่วนใหญ่เป็น
ใช่
Copenhagen นั่นแหละ
ใช
วัน่นี้เราก็มาร้านอาหารที่นกบอกเมื่อกี้นี้ เป็นร้านอาหารสไตล์ street food สไตล์เวียดนาม ราคาไม่แพงราคาเป็นมิตรมากและอร่อยมากค่ะ เราไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ อากาศในร้านนะคะ
ใช
ร้านอะไรอีกรอบนึง
่ District Tonkin
ทนกินนะ ทนกินเข้าไป
ทนกินเข้าไป
ไม่ใช่ มันก็จะเป็นออกสไตล์คือร้านอาหารนี้เขาเรียกว่าอะไร ปรัชญาของเขาอะเนาะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้philosophy ของเขาแล้วกันไม่รู้มีเปล่าดิฉันคิดเอาเองนะ ก็จะเป็นสไตล์ street food เวียดนาม เป็นอาหารเวียดนามสไตล์
อืม
street food นั่นเอง คุณเห็นว่าการจัดตั้งโต๊ะเนี่ยก็ไม่ได้แบบออกสไตล์เป็นร้านอาหาร fine dining หรูหราอะไร เหมือนเป็นแบบร้าน
อ่า
street food อาหารที่คุณมาทานกันง่าย
แต่ ใช่แต่ว่าเป็นแบบ hip หน่อยไม่ใช่แบบว่า street food แบบว่าแบกกระดินอะไรแบบนั้นอ่า
ไม่ใช่ไม่ได้แบกกับดินนะ ไม่ได้ของง่ายๆอะไรแบบนี้ อันนี้นะคะ อาหารของเขาเนี่ย นี่ดิฉันเพิ่งรู้นะวันนี้ว่าคำว่า Tonkin เนี่ยก็คืออ่าวตังเกียใช่ปะ
อ่า
ใช่ไหมชื่อนี้ปะ เนี่ยก็เพิ่งรู้นะว่าเขามันเป็นชื่ออ่าวตังเกีย
อ่า
ซึ่งอยู่ในเวียดนามใกล้ๆฮานอยแล้วร้านเนี้ยมันเป็นเอาสูตรอาหารที่เป็นแบบ
ใช่
traditional พื้นเมืองของฮานอยอ่ะมาทำเพราะฉะนั้นอาหารเนี้ยมันจะเป็นแบบอาหารแบบสไตล์แบบ
อ่า อ่า
วัฒนธรรมจากฮานอยและเขามีการฉันก็รู้ว่าเวียดนามเนี่ยเขามีการ
ใช่
occupy colonize โดยฝรั่งเศสช่วงหนึ่งใช่ปะเพราะฉะนั้นนะอาหารเขาอ่ะมันจะมีการผสมความฝรั่งเศสนิดนึง
อืม
มันจะมีเมนูหนึ่งที่คุณจะเห็นว่ามันจะเป็นเอาบาเกตมาใส่กับอาหารเวียดนามข้างใน
อ่าใช่
ก็มันคือแซนด์วิชนั่นแหละแต่แทนจะเป็น
ใช่
sausage หรืออะไรที่เป็นอาหารฝรั่งเศสก็เป็นอาหารเวียดนามอยู่ข้างในบาเกตอะไรแบบนั้นก็คือเป็นการผสมผสานเวียดนามกับฝรั่งเศสด้วย
อ่าหมูแดงอะไรแบบนั้นไป ใช่
อันนี้ก็เป็นเมนูเนี้ยความเก๋ความแบบว่า street style เก๋ๆของเขานะคะ
อือฮึ
ราคาไม่แพงเลย เดี๋ยวเราสั่งไปแล้ว เรามาดูว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
และอาหารของเราก็มาแล้วค่ะนกเป็นไงบ้างอะไรแต่ละอย่างอันดับแรกดิฉันอันเนี้ยที่เคยเล่าไปเมื่อกี้ว่าเขาเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารเวียดนามกับฝรั่งเศสเนาะนี่คือตัวอย่างหนึ่งอันนี้มันถูกหั่นครึ่งไปแล้วคนละครึ่ง
ค่ะ อ่ะ อืม อืม คนละครึ่ง
อันเนี้ยมันก็คือเป็นขนมปังบาเก็ตนั่นแหละแบบฝรั่งเศสอะ
อืม
แต่ข้างในเนี่ยเป็นอาหารเวียดนาม
อ่า
อันเนี้ยจะเป็นบาร์บีคิว
แดง
pork คือหมูแดงนั่นเองและเป็นหมูแดงที่อร่อยมากดิฉันจะแกะให้ดูนะอ่ะคุณกล้องเข้ามาหน่อย
อืม
<laughs> เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นหมูแดงปะ
อ่าฮะ
เนี่ยหมูแดงอย่างเงี้ย
เออหมูแดงเหมือนหมูแดงบ้านเรา
ก็ อร่อยมาก
เออ
เพิ่งกินครั้งแรกปกติมาไม่ได้กินอร่อย
อ่าฮะ อร่อยนะคะอ่ะ
อ่ะคุณอธิบายหน่อยคุณ
ของเดียนนะคะก็จะเป็น สลัดของทางร้านก็เป็นสลัดผักแล้วก็เป็นเต้าหู้เป็นวีแกน
อืม
option นะคะร้านนี้เขาก็จะมีเมนูสำหรับคนที่กินแต่ผักกินอะไรอย่างนี้อย่างเดียวไม่กินเนื้อสัตว์ก็มีก็เป็นตัวเลือกเลือกหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้คนแถวสแกนดิเนเวียนเขาก็จะมีคอนเซ็ปต์รักโลกเขาก็จะพยายามลดเนื้อสัตว์จะกิน
อืม อืมอืม เขาพยายามจะเป็น plant based food
ใช่
ให้มัน base การกินทุกอย่างโดยอาหารที่มาจากพืชอะไรแบบนั้นอ่ะ
เออ พืชใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เป็นเทรนด์หนึ่งที่กำลังมาแรงนะคะในส่วนของสแกนดิเนเวีย
ในสแกนดิเนเวีย
แล้วก็ของทอดทั่วไปของเราเป็นกุ้งชุบแป้งทอดแต่เป็นแบบแป้งข้าวเจ้าเป็นเกล็ดข้าวเหมือนกับ
อะไร อ่า
เหมือนของบ้านเราคล้ายๆบ้านเราที่แบบข้าวเขียวๆอ่ะเขา
อืม
ข้าวพองอะค่ะแล้วก็
น้ำจิ้มนี่คือน้ำปลาปะ
ทอด ใช่น้ำปลาน้ำปลาเวียดนาม
น้ำปลาเวียดนาม บางคนอาจจะบอกว่าเหม็นแต่ดิฉันมันบอกว่าหอมนะครับน้ำปลาเวียดนามดิฉันชอบ
ใสๆอ่ะ อ่า
อันนี้ก็จะเป็นคือเกี๊ยวทอดแหละ และเกี๊ยวทอดคุณดูนะตัวใหญ่มากแล้วไส้แน่นมากอ่ะคุณกัดเข้าไปกับคือแน่นแล้วเวลากินน่ะ
อืม อืม
คุณก็ต้องจิ้มกับ น้ำจิ้มที่เป็นน้ำปลาเวียดนามเนาะ
อ่าใช่จะมีพริกด้วยมีแบบเปรี้ยวๆนิดนึงมีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณก็ คือไส้ข้างใน
อืม
มันมีเหมือนแบบหมู เห็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คำว่าน้ำปลาเวียดนามอ่ะคุณอย่าไปคิดนะว่า มันจะเหมือนน้ำปลาพริกที่ไทยอ่ะที่เราคือน้ำปลาพริกไทยนั้นเราไม่สามารถจิ้มอย่างนี้กินได้นะ
อ่า ใช่
บางคนอาจจะกินได้ฉันทนไม่ได้มันเค็มเกิน
อืม
น้ำปลา น้ำจิ้มน้ำปลาที่เนี่ยมันจะออกแนว มีกลิ่นน้ำปลา
อืม
นิดเดียวมีพริกความเผ็ดมีความเปรี้ยวนิดๆด้วยมาแล้วก็หวานหน่อยๆเหมือนเขาน่าจะผสมอะไรข้างในเนี้ยค่ะ
ใช่ อ่า ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้ของดิฉันนะคะเป็นเมนูที่ชื่อว่า rice noodle กับ chicken ก็ในนี้ก็จะมีตัวนี้ก็คือถ้าเฝอคือก๋วยเตี๋ยวน้ำอันเนี้ยคือก๋วยเตี๋ยวแห้งของเวียดนาม
อ่า อ่าใช่
ก็จะมีเส้นแต่เป็นเส้นหมี่คุณเห็นปะเส้นหมี่แบบนี้
อืม
รสชาติไม่มีการเติมเครื่องปรุงนะคุณไม่มีเครื่องปรุงให้เติมนะ
เออ ใช่
คุณอย่ามาแบบพริกน้ำปลามาเติมนะไม่มีเพราะทุกอย่างอะรสชาติมันถูกปรุงมาแล้ว
อ่า
อันนี้เช่นเดียวกันรสชาติของอันเนี้ย
อืม
มันก็จะออกแนวเหมือนกินสลัดอะจะออกแนวแบบมีความหวานนิดเดียวออกแนวเปรี้ยวๆเค็มๆนิดหน่อยแล้วตัวที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คืออ่ะอยู่ไหน
อืม
chicken ตัวนี้มันเหมือนไก่หมักอะ
อ่า
แล้วมันก็แบบนิ่มเนี่ย อืม มีความนิ่มของไก่อยู่ข้างในแนะนำ
นะคะ อื
อืมแต่คนประวัติศาสตร์อะไรเล่า
ม เอาระหว่างที่คุณเคี้ยวอยู่เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะคะว่าร้านนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงคือว่าเขาก็เปิดมานานแล้วหลายปีแล้วแล้วคราวนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับคนเวียดนามนั่นแหละเป็นเจ้าของร้านแล้วก็อยู่เดนมาร์กมาตั้งแต่เด็กด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยคนเวียดนามอพยพไปหลังช่วงสงครามเขาก็หนีมาแบบว่า
อืม อืม
หลายประเทศทั่วโลกนะคะ
ก็สงครามเวียดนามอ่ะคุณ
สงครามเวียดนามใช่แล้วหนึ่งในประเทศที่เขาหนีมาก็คือเดนมาร์ก แล้ว story ที่เขาหนีมาคือว่าเดนมาร์กเนี่ยมันเก่งเรื่องการเดินเรือใช่ไหมมันก็จะมีบริษัทเดินเรือชื่อ Maersk ซึ่งบริษัทใหญ่อันดับ top 3 ของโลกเลยแล้วก็ไปช่วยเหลือคนที่ จะลี้ภัยออกมานอกประเทศโดยการที่นำคนเวียดนามอพยพเหล่านั้นน่ะขึ้นเรือสินค้าของเขามาแล้วก็ล่องมาจากเวียดนามมาถึง
อืม อ่า
เดนมาร์กแล้วก็มาอยู่ที่เดนมาร์ก ก็มีเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ของเวียดนามกับเดนมาร์กตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม
แล้วก็ช่วงที่สมัยก่อนเนี่ยคนที่เจ้าของบริษัทนั้นยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็มีเหมือนกับทุกๆปีคนเวียดนามก็จะไปขอบคุณว่าได้มาช่วยเหลือพาเขาออกมาจากสงครามที่อันโหดร้ายตอนนั้นแล้วก็มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่เดนมาร์กกันได้อ่ะ
เออ อ่าค่ะ โลสำเภา
โลสำเภาใช
<laughs> สำเภาในเรือเมอร์สของประเทศเดนมาร์กนะคะ
่ <laughs> อ่าค่ะ
ก็มีอะไรอีกอะราคาลืมบอก
อ่า
ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆที่เป็นชามๆเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ150 60 170โครน
ใช่
ซึ่งก็ประมาณ700-800 บาทได้ปะ
อ่าใช
คุณประมาณชามอย่างเงี้ย700-800
่
บาทไทยซึ่งราคาเนี้ยถือเป็นราคาไม่แพงนะ
ใช่
ถาเป็นในแง่ของร้านอาหารที่เข้ามานั่งเนี่ยราคานี้ไม่แพงเลย
อื้ม ใช่
คือร้านเนี้ยมันไม่ได้มีแค่สาขาเดียวที่เราอยู่ตรงนี้ในใจกลางถนน
อืม
Shopping Street
อืม
มันมีอีก2-3สาขาได้คุณไป search ดูได้เลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ใครที่เป็นแบบ tourist มาอยากหาร้านเข้ากินง่ายๆ ไม่ต้อง booking ไม่จำเป็นต้อง
อา
book เพราะส่วนใหญ่เราก็จะมีโต๊ะนั่งตลอด
เออใช่ ใช่
District Tonkin ก็จะเป็นหนึ่งในอันหนึ่งที่ตอบโจทย์โดยเฉพาะสายอาหาร
อา ใช่
Asian อย่างพวกเรานะคะ
อา ถ้าภาษาอังกฤษว่า Tonkin ถ้าเกิดว่าภาษาไทยเนี่ยนะอ่าง
เอาตังเกีย
เออ
ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราทานกันก่อนก็ฝากติดตามรายการ
อ่า
Hello Denmark ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
กด Like กดแชร์ได้กับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ช่อง The Forward TH นะคะ
ใช่
และพบกันใหม่กับ Hello Denmark ค่ะ นี้เป็นร้านอาหารสไตล์ street food สไตล์เวียดนาม ราคาไม่แพงราคาเป็นมิตรมากและอร่อยมากค่ะ เราไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ